ไม่หลงไงไหว เบสคำสิงห์ขอบคุณด้อมนี้มาก ล่าสุดสาวเบสรักวนีคำสิงห์ได้ลงเซตภาพและคลิปวิดีโอมากมาย ขณะไปยืนอยู่หน้า food support โดยเป็นการให้กำลังใจน้องโบ๊ทภูวรักษ์คำสิงห์ในการเตะฟุตบอลในงานไอดอลลีกโดยบ้านที่ส่ง food support มาในครั้งนี้นั่นก็คือ เบสคำสิงห์ .family ซึ่งเป็นบ้านใหญ่ของสาวเบสนั่นเอง ได้ส่งรถ food support มาให้กับแฟนคลับ และคนที่มาร่วมงานไอดอลลีกได้มารับประทานไอศครีม เครื่องดื่ม เครปและอีกมากมาย พร้อมกับเป็นการ support น้องโบ๊ทได้เป็นอย่างดี เพราะมีป้าย standee ได้เขียนไว้ว่าเชียร์โบ๊ทคืองานหลัก แต่ถ้าทักครับต้องถามเบส งานนี้ก็ทำเอาทุกคนที่ผ่านไปผ่านมาถึงกับรักในสองพี่น้องเพิ่ม เพราะนอกจากจะได้เห็นทั้งคู่มายืนให้กำลังใจหน้ารถ food support ให้กับแฟนๆได้กินกันแล้วนั้น สาวเบสเองก็ถึงขั้นมาถ่าย และขอบคุณแฟนคลับกลาง IG อีกด้วย โดยงานนี้สาวเบสได้ระบุข้อความไว้ว่าเชียร์ทีมยูทูบเบอร์ค่ะ #IdolLeague #IdolLeague ฟุตบอลปลอสายเปย์มากด้อมนี้ ขอบคุณ food truck ของกินเยอะมากมา support นักเตะของเรา แท็ก เบสคำสิงห์ family #แม่แม่เบสคำสิงห์ #VVIP เบสคำสิงห์จัดเต็มตลอดนี่แค่ต้นปีนะ ขอบคุณมากๆนะคะ เรียกได้ว่าแฟนคลับถึงขั้นเข้ามาคอมเมนต์เพียบอาทิ เสียดายเชียร์ลีดเดอร์ต้องไปโคราชไม่งั้นทั้งลีลาทั้งเสียงเชียร์เต็ม TikTok ให้แม่ๆกามค้างอีกแน่ๆ เชียร์ทีมยูทูบเบอร์เช่นกันค่ะต้องมา สวย เอวหวาน สวยมาก Welcome to BG Stadium และอีกมากมายแบบนี้จะไม่ให้แฟนคลับต่างตกหลุมรักสาวเบสยังไงไหวคะ นอกจากความสวยแล้วยังใส่ใจแฟนคลับแบบสุดๆแบบนี้เอาใจไปเต็มๆค่ะ ขอขอบคุณเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ